สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาลงแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ อันนี้แต่ละสูตรนี้มันได้ไม่เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าเอาเฉพาะตัวที่ซนเนาะ แต่ละสูตร อันนี้สองสูตรซนมันจะได้สี่ตัว อันนี้ตัวที่ประกบจะได้สามตัว ตัวที่ซนนี้บางงวดมันจะได้สี่ตัว บางงวดจะได้สามตัว มีแค่สามกับสี่ บางงวดได้สาม บางงวดได้สี่ อันนี้ตัวที่ซนสองสูตร จับซนมันจะได้ไม่สามตัวก็สี่ตัวแต่ละงวด อันนี้คือตัวประกบ อันนี้คือสูตรตัวประกบ งวดที่ออกสองเก้าแปดเก้าเนี่ยเข้าตรงนี้ อันนี้เข้าเก้า อันนี้เข้าแปด ก็เข้าเก้าแปดแปดเก้านี่ งวดต่อมาสี่หกเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองก็เข้าหกสอง เข้าหกสองตรงนี้ งวดต่อมาสองศูนย์ศูนย์สองก็เข้าตรงนี้ อันนี้จะเอาตัวที่โซนไง อันนี้เด้งบนเด้งล่างเนาะ <coughs> อ่ะงวดต่อมาสูตรนี้ได้สี่ตัว งวดนี้ได้สี่ตัว เลขออกเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้างวดนี้มันไม่โซนนะ มันมันไอ้นี่ สูตรนี้มาล่าง สูตรนี้มาบน ประกบคู่ก็จะได้หนึ่งเจ็ดเนาะ แต่มันอยู่หลักร้อยกับหลักสิบ มันก็ไม่ได้ เพราะมันไม่มาคู่กัน งวดนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ สี่แปดเก้า เข้าตรงนี้ หนึ่ง สี่ เข้าตรงนี้ สองสี่สี่งวด งวดนี้หลุด เพราะไม่เข้า วันนี้หลุด ไม่เข้า เข้างวดนี้ งวดนี้อ่ะ มาดูงวดนี้ งวดนี้ชนได้สามตัว สูตรนี้ หกเจ็ดเก้า เลขประกบห้าเก้าศูนย์ ก็จะมาจับคู่ ทั้งหมดก็จะมีเก้าชุดเนาะ จับคู่ทั้งหมดจะมีเก้าชุด หกห้า แล้วก็หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าห้า เก้าเก้า เก้าศูนย์ สามหกเก้า เก้าชุดนี้ เก้าชุดนะทุกคน ถ้าใครชอบศูนย์ก็แถวนี้ ถ้าชอบเก้าก็แถวนี้ ชอบห้าก็แถวนี้ เลือกเอานะคะ เก้าชุด ทั้งหมดจะมีเก้าชุด เก้าชุด เน้นบน ส่วนมากมันจะมาบนนะ ส่วนมากจะมาบน เน้นบน กันล่าง เน้นบนกันล่าง เน้นบนกันล่างนะคะทุกคน ลาวพัฒนางวดวันที่หนึ่งนะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนางวดวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งเดือนสิบ หกเจ็ด ที่หนึ่งเดือนสิบหกเจ็ดลาวพัฒนามาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือจะหลุด ถ้างวดนี้ไม่เข้าแสงอรุณจะขอพักก่อนนะทุกคนนะ ถ้างวดนี้ไม่เข้าขอพักไว้ก่อน ไปลุ้นไทยต่อเนาะ เพราะว่ามันหลุดมาหลายงวดแล้ว อันนี้อันนี้เป็นสูตรใหม่นะ เพราะว่า ตัวนี้จับโซนกันแล้วงวดนี้มาได้สามตัว ตัวนี้ตัวประกบลองดู งวดนี้เป็นงวดแรกว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุดอ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ